ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MIOFF GAMERS วันนี้อยู่กับโมเอง วันนี้เรา โมจะพา มาขับรถเล่นกันเนาะในเกม KartRider Rush Punch เนาะ มันเป็นเกมแนวขับรถ เป็นเกมแนวขับรถ แบบว่าน่ารักน่ารัก อันนี้ก็จับคู่อยู่ แล้วเราก็รอต่อไป โอเค จับคู่เสร็จแล้ว ก็คือกลับมาเล่นอีก หลังจากที่ ห่างหายไปนานเลย ก็เลย มาทบทวนหน่อย มาแล้ว มาดูกัน 2 1 ไปเลย ดีมาดิมา เอ้ย กลับมาเล่นใหม่มันก็จะเป็นแบบนี้แหละน้อง คิดว่าได้ที่เท่าไหร่ ให้ทายเลยว่าได้ที่เท่าไหร่ เราไม่กลัวหรอกมาเลย บอกเลยว่าเสียนมาก เสียนในแนวทางโค้งอะไรแบบนี้ เสียนมากบอกเลย ไม่แซงได้แล้ว เฮ้ๆ ไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอกเนอะ มาเลยมาเลย ตื่น ทางลัดเป็นทางที่ดีที่สุด ไม่ใช่ทางตรงอย่างเดียวนะคะทุกคน <laughs> จะถึงรอบแล้วลิฟ หนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ โอ๊ย เฮ้ย เราจะไม่ให้มันแซงให้ได้นะ พูดถูกใช่ไหม ไปเลย เล่นกีตาร์ดี เป็นทางโค้งที่ชอบทางโค้ง ชอบดริฟ ดริฟ ดริฟ บอกเลยว่าชอบดริฟอะไรแบบนี้นะ จะ ลบ แล้ว คิดว่าไปทางลัดได้ไหม นี่คุณคิดผิดนะ เราไปได้ ซ้ายหรือขวา ไม่ใช่แหละ ที่หนึ่งต้องเป็นของเรา นี่ จิบจิบอะครับนอนนอน ฝึกฝีมือหน่อยไม่ได้เล่นตั้งนานและ เป็นปีแล้วมั้ง แล้วก็กลับมาเล่นอีก จนซีซั่น8แล้ว G1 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 T1 T1 เป็นของเรา เนี่ย มันเลยใช่ไหมล่ะเต้าหู้ สำหรับใครที่สนใจอยากเล่นก็ไปโหลดได้ใน แอป Google Play Store นะคะทุกคน อันนี้ของเราเป็น Android เล่นในมือถือ เนาะ สนุกแหละ มาเกมที่2แถมสักเกมหนึ่งเนาะ เกมนี้แล้วก็เกมหน้าก็ ไปลงแรงกัน จับคู่นานเหลือเกิน 15 16 มาแล้ว คิดว่าตานี้เราจะชนะหรือเปล่า ว้าว เต้าหู้ต้องชนะอยู่แล้ว ดูจากธีมรถเราแล้วเราชอบสีเหลืองเนาะ Go ไปเลย คิดว่าแน่หรอมาสิ ตอนนี้เราเล่นเป็นแบบทีม เราจะต้องนำทีมให้รอดนะฮะ ตอนที่แล้วเราเล่นเดี่ยว ใช่ไหมวะ วิ ไว้โดนแซงไว้ เฮ้ยแซงเราได้ไงเนี่ย โอ้โห เออ เสียงได้ไม่นานหรอกนี่ เป็นไง เป็นไงอ้าว เฮ้ย มาดิ มาดิเฮ้ยมาดิ มาดิ ดักทางเลย ดัก อ้าวเดินดักไม่ได้ ชอบทางเลี้ยว มาสิทางเลี้ยว มาเลย มาเลย เทพแห่งทางเลี้ยวก็ผมเลยละครับนอนๆ มันก็จะเวียนหัวหน่อยเนาะ เพราะว่าเล่นสไตล์นี้เนาะ ขออภัยในคำที่ทำให้ทุกคนเวียนหัวนะคะ นี่ นี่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  มาเลย เลย ไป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  ชุบปือ จะครบรอบแล้วจะ ครบรอบแล้ว ของสุดท้าย ดึงดึง ดึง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 ชนะแน่นอนบอกเลยแต่ไม่ทันแล้วตอนเนี้ย เรานำลิงอะครับเราพาทีมชนะครับ ไอ้ ไอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยขออภัยในความที่ทำให้ทุกคนเวียนหัวนะคะ ชนะอีกแล้วจี๊บจี๊บ โห บอกเลยมันดีมันดี ทีนี้ number one lady <laughs> ไอ้คุยกับเพื่อนๆขิงหน่อยขิงหน่อยโอ้โห ขอบคุณนะที่กดไลค์ให้น่ะ <laughs> มากินฝุ่นฉันไปซะอ้าว มือโดนอีกอันหนึ่ง กดไหมกดไหม ไว้ มาเลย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  ไป ตอนนี้เราก็จะไป ลงแรงเนาะหมวดจัดอันดับเนาะ แรงตกมันซีซั่นใหม่แล้วแรงตกเลยแรงตก ไม่ได้ซีเรียสหรอกเนาะ แต่ว่าในแรงก็จะมีคนเก่งๆเยอะ มาเลย ใครอยากเล่นด้วยก็มาแจมเนาะ แอดมาเลยเต้าหู้ เป็ดเหลือง ปบมือปบปบปบ2 1 let's go เปิดมาก็โดนแซงเลยอะครับ เราไม่สนเนาะ แม้จะเป็นลงแรงแล้วก็ชื่อไทยในเลี้ยวสถานโค้งเอ้ย โค้งสถานโค้ง โค้งสถานโค้ง อุ๊บฟึบนี่ ไปเลยไปเลย เฮ้ย โอ้ยเกือบตก ถูก นำแล้วนะนำแล้วคิดว่าตอนนี้ชนะแล้วเปล่า ลงแรงแล้วก็จริงจังหน่อยเนาะ หมุน เฮ้ยโคตรฟุกอะเลี้ยวแบบเนี้ย ตรงดิ่งสู่ สู่ สู่ เส้นชัย เส้นชัย ตื้อตื้อ ไอ้ รอบแรกเราต้องเอาชนะให้ได้ นี่ไง รอบแรกก็ไปเลย มีทางแซงแล้วดูดิ เลี้ยว โอ้ย โอ้ยไม่นะ โอ้โห ผิดพลาดนิดเดียวก็เป็นเหตุเนาะทุกคน ดงดิง ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ซี เราไม่จีเนาะ เริ่มเลย เริ่มเลย ไปเลย เราต้องแซงให้ได้ เราต้องแซง แซง แซงให้ได้ ใจเย็นรอกันหน่อยเซ ไปเลย ไปเลย เอ็น นั่น โน่น เออ แพ้แล้วมั้งเนี่ย ไปไกลเหลือเกิน ไป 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 ทุกคน ไม่นะ แซงให้ได้ เฮ้ย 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 โอ้ย แพ้ละ ได้ที่สองไม่โอ ไม่โอ โถย ไม่เล่นแล้ว แก้วสุดท้ายแล้วนะ ไม่แถมด้วย ไม่ไหวเลยอ่ะ ทีมแพ้ บวก2เกินไป ได้ที่2บวก2ได้ที่1บวกเท่าไหร่ บวก1เหรอ <laughs> ไม่จริงหรอก บวก10จำได้ ก็แบบว่าไม่ เรา ทำไงดี พูดไง แต่สุดท้ายเนาะ พอแค่นี้แหละเนาะ แล้วก็ จบเพียงแค่นี้เนาะ ตาสุดท้ายแหละ แพ้แล้วเฟลอะ ไม่เล่นแล้ว ก็ขอ จบการเล่น เป็นเพียงเท่านี้เนาะ นี่ก็เป็นตอนที่1แหละ อาจจะมีตอนที่2 EP 2 มา ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะ มาดูกันเยอะๆด้วย ขอบคุณ บ๊ายบาย